กำเนิดพญาแถน ในอดีตการเชื่อกันว่าพญาแถนเป็นผู้สร้างโลกและควบคุมธรรมชาติ ท่านอาศัยอยู่บนเมืองฟ้า พร้อมด้วยบริวารและเหล่าเทวดาพญาแถนสามารถบันดาลฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลหรืออาจทำให้เกิดภัยแล้งได้หากมนุษย์ไม่เคารพ มีเรื่องเล่าขานว่าครั้งหนึ่งพญาแถนเคยทำให้ฝนแล้งหลายปี เพื่อทดสอบความศรัทธาของมนุษย์ชาวบ้านจึงรวมตัวกันสร้างบั้งไฟ หรือจรวดดินดำขนาดใหญ่ยิงขึ้นไปบนฟ้าเพื่อเตือนพญาแถนว่าได้เวลาปล่อยฝนแล้ว และนับแต่นั้นมาก็เกิดเป็นประเพณีบุญบั้งไฟที่จัดขึ้นทุกปีในภาคอีสาน พญาแถนกับพญาคันคาก อีกหนึ่งตำนานที่เกี่ยวข้องกับพญาแถนคือเรื่องของพญาคันคากหรือพญากบ มีอยู่ปีหนึ่งพญาแถนโกรธที่มนุษย์ไม่ทำพิธีบูชาเลยสั่งให้ฝนหยุดตกทำให้แผ่นดินแห้งแล้งพญาคันคาก ซึ่งเป็นกบที่มีฤทธิ์จึงรวบรวมกองทัพกบอึ่งอ่างและเขียดออกศึกต่อสู้กับพญาแถนการต่อสู้นั้นดุเดือดจนพญาแถนต้องยอมแพ้ พญาแถนจึงตกลงทำสัญญากับพญาคันคากว่าจากนี้ไปข้าจะให้ฝนตกตามฤดูกาลและหากมนุษย์ทำบุญบั้งไฟฝนจะตกลงมาแน่นอน ตั้งแต่นั้นมาเมื่อถึงฤดูทำนาชาวบ้านจะทำบุญบั้งไฟยิงขึ้นไปบนฟ้าเพื่อเตือนพญาแถนว่าถึงเวลาต้องให้ฝนตกแล้ว